เรียนหนังสือ
กินต่อค่ะ
ลูกผู้ชายก็ต้องไปหาเงินเอง
ฟังพี่ทนายนงกับพี่ทนายนกไปด้วยนะคะ
ไปเป็นเซลแมนแม่ก็เลยว่าจะไปทำทำไมวะเซลแมนมันยากใช่ไหมก็เลยพูดแบบนี้ใช่ไหม
เออ
แผนกปัดเป่า
ใช่
เออ
แมงวี
เหมือนกันนี่แหละ
พ่อแม่มีทางให้แล้ว
คนนิสัยก็คือหมายความเราจะเป็นคนพวกนี้แหละในกลุ่มนี้เนาะ
ภารกิจ ว 5 จากลุงป้านะจ๊ะ
เพื่อที่จะทำให้พื้นที่มันราบเรียบ
กินไปฟังไป
อืม
แล้วก็ให้เดินไปได้ความสะดวกเนาะ
เผ็ดมาก
อืม
สิ่ง บกข้องหมองใจของลุงเนี่ยก็จะได้สบายใจ
แผนกรถไถไม่ใช่รถถัง
ใช่ไหม
ก็ภารกิจว5ที่นงขึ้นหัวข้อไว้ก็คือภารกิจเป็น ตามไปดูตามล่าหาความจริงนะ
ใช
สิ่งที่มัน่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องไป clear cut ไง
มัน
clear cut
ใช่
ตอนนี้แม้แต่ชื่อของผู้เสียหายเนี่ยลุงก็ยังไม่รู้เลย โอ้ย
โอ้ย
ลุงก็เลยต้องไป ดูคลิปเดิม
สวัสดีครับคุณสอนสิบแสน
ๆสวัสดีค่ะอาจารย์สอสิบแสน ก็คือนงต้องไปดูคลิปเดิมๆ ผู้เสียหายที่ว่ามีการออกหมายจับมาแล้วอย่างเงี้ย เอาแล้วถ้าออกหมายจับแล้วหายไปไหนคดีอย่างเงี้ย เอาแล้วไม่ได้รายงานให้กับคนที่ เขาจ้างเขาไว้วานไงน้องก็ต้องไปตามดูก่อนไง
โอ้ ใช่ใช่
ไปดูแล้วก็ เราก็ค่อยแต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทำอะไรใครมากมายหรอกลุงบอกว่าขอให้ผมรู้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมอ่ะทนายนงว่าได้เลย
เผ็ด
เดี๋ยวพี่จัดให้อย่างนั้นพี่น้องก็เลยรับภาระมาเนาะ
อ่า
รับภาระมาก็เลยต้องนู่นล่ะ รับภาระมาก็จริงแต่ว่าเรามีคดีอยู่อย่างน้อยก็ต้องเลยวันที่7ไปอะค่ะนงถึงจะเดินทางไปก็ต้องประสานกับคุณนาทีแล้วในการช่วยลุงในครั้งนี้ก็คือว่าเราเนี่ย
อ่า
ด้วยใจไม่ได้มีอะไรเพราะว่านี่มันเป็นการเคลียร์ไม่ใช่เป็นคดีมันเป็นการเคลียร์และให้รู้ว่า
อ่า
รู้เขารู้เราเอางี้ดีกว่า
มัน รู้เขาใช่ใช่
รู้เขารู้เรานะเราจะได้มาวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้เหมือนกับว่ามีอะไรลุงก็จะนงก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ว่าเราสามารถที่จะมีการ
รู้ อืม
มี สื่อสารกันโดยตรงนะลุงกับป้าเนี่ย
เป็นลักษณะเหมือนกับ
สรุปแล้วก็คือมีการสื่อสารกันโดยตรงนะ
ใช่เหมือนกับเป็นทางการเนาะแล้วก็มันก็พูดโดย
ใช่ ไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านใครที่ผ่านมาเราไม่ได้อยากจะ อยากเข้าไปยุ่งมากเพราะว่ากลัวว่าจะมีคนบางคนมองว่าเฮ้ยคุณน่ะอยากหาแสงเหรอคุณอยากจะนั่นอยากจะนี่นุ้งก็เลยบอกว่า แสงเนี่ยมันไม่ได้อยากหาหรอกมันเหนื่อยแต่ว่าทำ YouTube แล้วก็มีเพื่อนที่ดีเหมือนกับ FC เนี่ยแล้วก็มียูทูบเบอร์ที่ดีเป็นเพื่อนกันเนี่ยนุ้งว่ามันชีวิตเนี่ยมันก็
ใช่ ใช่
happy นะ
ใช่ใช่
มีความสุขนะ
ใช่
แล้วก็อย่างมี FC ที่ดีอย่างแม่แพทหรืออย่าง FC ของเรานี่แหละที่ไปที่ไหนเนี่ย ภาคใต้เนี่ยเราอยากไปใช่ไหมโคราชเราไปเรามีเพื่อนไง
ใช่
เวลาเราไปเราไปกินข้าวบ้านเพื่อนซื้อส้มตำไปกินด้วยกันแบบ
เผ็ด
ลักษณะของคนธรรมดาตามประเพณีไทยเนี่ยน้องมันคนไทยอีสานนะคนไทยอีสานก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างจากคนไทยภาคใต้
อิ่มอ่ะ กินไม่หมด
คนไทยภาคเหนือคนไทยอีสานเนี่ย มาร่วมกันกินส้มตำ <laughs> ใช่ไหมไก่ย่างส้มตำ
ปณิ
ใช่ไหม
สวัสดีนะครับวันนี้
ป้านิด USA สวัสดีนะคะ
สวัสดีครั ไปตื่นแล้วบอก
ค่ะก็คือว่า
เออตอนนี้อ๋อไม่ตื่นนี่กำลังจะนอนหรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยกี่โมงคือตอนนี้คะอเมริกาเนี่ยแม่แพทช่วงนี้
อเมริกาช่วงนี้กลางคืนแล้ว เดี๋ยวแป๊บ
อ๋อเป็นกลางคืน
กลางคืนปนี้
โซนอเมริกาคุณหญิงใหญ่สวัสดีนะคะ
ไปแล้วตอนเรา
อืม
กินต่อจ้
อยู่กับปัจจุบัน
อืม
า
อยู่ปัจจุบันที่ตอนนั้น
แต่คนแบบเธอน้อยนะคนแบบเธอน้อยนะฉันยังหึงเลย
แต่
พูดถึงผู้สาวเก่าเธอฉันยังหึงเลย
อยู่กับปัจจุบันทีนี้ถามว่าสิ่งที่เรามันเอากลับมาคืนไม่ได้หรอกตอนนั้นที่จริงก่อนหน้านั้นที่จะพบกับเปอร์เนผมก็ ศึกษาธรรมะของหลวงปู่ชาเพิ่นถามคำหนึ่งว่า
อืม
อดีตน่ะเธอไปแก้ไขได้ไหม
อืม
ถามแก้ไขไม่ได้แต่อนาคตจะไปถึงหรือยังเธอจะไปทำก่อนได้ไหมก็ไม่ได้ก็อยู่ณปัจจุบันนี่แหละ
ใช่ อืม อืม
คือก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี่แหละมันถึงจะเป็นอดีตแล้วก็เป็นอนาคตในข้างหน้าที่จะทำเกิดขึ้น
ใช่ใช่ ทำไมไอ้ตรงนี้เนี่ยนะคะลุงจะบอกให้ฟังว่า FC บางท่านก็บอกเหมือนป้านิดบอกว่าถ้าเป็นป้านี่หึงนะก็คืออย่างนี้นะป้านิดลุงจะบอกเงี้ยไอ้เรื่องธรรมะเนี่ยลุงจะพูดอย่างนี้เลยที่เขาบอกว่าสักกายทิฏฐิ ก็คือว่าความยึดมั่นถือมั่นน่ะ ก็คือว่าเราอ่ะรักสามีเรามากใช่ไหมคะเราอ่ะเราป้านิดนงรู้เลยนะว่าป้านิดจะต้องเป็นคนที่รักสามีมากอ่ะ
อืม
เพราะว่า
<laughs>
แม้เขาคิดถึงคนอื่นเราก็เป็นทุกข์อ่ะพี่นกเข้าใจไหมก็คือคุณยึดมั่นถือมั่นไง
ถูกอันนั้นเป็นทุก ทุกทุกใน
เขาเรียกว่ามีความยึดมั่นถือมั่นอันนี้สามีฉันนะแต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า
นะ
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอ่ะอันนี้นงพูดทำชั้นลึกเลยนะ
คำว่าของเรานี่คือ
คนที่ไอ้สักกายทิฏฐิเนี่ยนะนงจะบอกให้สักกายทิฏฐิก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเบื้องต้นนะพี่นก
สักกายทิฏฐิเป็นทิฏฐิ
ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวตน
ไม่อะไรที่มันมี10 อย่างอ่ะ
สิบอย่าง
สิ่งร้อยลัดน่ะสิ่งร้อยลัดน่ะ
อ๋อเป็นที่เป็น ทิฏฐิหรือเปล่าที่ผม
ไม่ใช่โอเคพี่นกจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แต่ผมจะจำหมวดใหญ่ก็คือทิฏฐิ
สรุปแล้วก็คือมันมี อยู่3 อย่างเบื้องต้นถ้าเราสามารถที่จะละความยึดมั่นถือมั่นได้เนี่ย
โลภอ๋อโลภโลภโกรธหลงเหรอ
ไม่ใช่ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยถ้าเราละได้เนี่ยเราจะเป็นโสดาบันเอางี้ดีกว่า
คุณ
ส่วนนั้นน่ะไอ้นั้นน่ะเรื่องชั้นลึก
รู้แต่หึงจริงแต่ถ้ารู้ว่าเขาจะชิงเราก็
อะไรพูดให้มันรู้เรื่อง
ทิ้ง ชิง ไม่ปนี้ต่อ
ป้านิดบอกว่า ไม่รู้ค่ะแต่หึงจริงแต่หึงจริงแต่ถ้ารู้ว่า
เขาจะชิงแล้วก็ชิงทิ้งก่อน
เขาจะชิ่ง เราชิ่งทิ้งก่อนใช่เหมือนนงเลยไปถูกผู้ชายทิ้งมาแล้ว รู้สึกหน้าเสียหน้ามากไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งไม่คบกูเฉยๆใช่ไหม
นะพูดตรงชอบมาก
ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยยิ่งรักถ้าเราเป็นคนยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราจะหวงแม้กระทั่งเขาคิดถึงใคร นงเคยเป็นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ประสบการณ์จริงๆนี่แหละ ใช่ไหม คือเรายิ่งรักเขาเนี่ยแค่เขามองคนอื่นเนี่ยทำไมคนทุกวันนี้มันถึงมีปัญหามากมายน่ะ ทั้งวันทุกวันนี้ในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความรักนี่แหละ มันทำให้เกิดเรื่องมากมายไง
ใช่
รักลูกมากก็ไปวุ่นวายกับชีวิตลูก
ครับผม
รักผัวมากก็ไป อะไรก็ไม่ได้ ใช่ไหมไม่ให้อิสระเขาเนี่ยมันก็ไปมันนำไปสู่ความที่จะไปกันไม่รอด ถ้าพี่นกเป็นคนขี้หึงเหรออยู่กับนงก็ไม่ได้แต่นงเป็นคนที่ว่า นงเหมือนกับว่าเป็นคนที่ว่า เหมือนกับว่าเป็นคน ว่าเป็นคน ง่ายๆแต่จริงๆนงก็หัวโบราณนะเพราะว่านงเนี่ยตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยนงไม่เคยไปไหนที่ไม่มีพี่นพเลยแล้วก็นงก็ไม่เคยแสดงกิริยามารยาทที่จะไป ลบหลู่สามีหรือว่าครอบครัวทำให้เกิดความ เสื่อมเกียรตินะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยท่านที่เป็น FC ก็เคยบอกว่าทำไมทนายนงไม่ให้เกียรติทนายนพเลยการที่ว่านงอาจจะพูดข้ามหัวพี่นพเนี่ย มันเป็นบุคลิกที่ว่าพี่นพพูดช้าแล้วขมวดช้าแล้วนงก็เป็นคนใจร้อนแต่ว่าเราเนี่ย FC เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนนงเนาะเป็นเหมือนเพื่อนนงเนี่ย ก็ให้เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้ มีเจตนาจะไปลบหลู่หรือว่าไปนั่น
อ๋อ กว่าจะบรรลุธรรมได้จริงๆแล้วเนาะมันก็บรรลุธรรมนี่ที่จริงถ้าเราเข้าใจจิตเรานี่เขาสามารถรู้
ใช่ใช่
เผ็ด
มันก็ถึงบอกว่าคำว่าโยนิโสนี่จะมองเห็น
อืม
จิตอารมณ์ตัวเองนะครับทั้ง
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าจิตตัวเองแยกได้ถึงเป็นขันธ์ห้านี่ก็คือจิตที่สามารถมองได้
อืม
สิ่งที่ธรรมชาติที่บอกว่าเขาพูดกันเนาะนี่มันพูดใช้ลึกกันเนาะอันนี้ก็เรียกว่าถ้าบางคนกำหนดก็ว่าจริงๆก็คือเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าธาตุสี่ก็คือรูปนี่แหละแล้วขันธ์ห้าก็คือจะมี
ขมวดอืม อืม ไอ้นั่นน่ะทุกคนก็ท่องได้อ่ะ
อันนั้นก็คือท่องได้แต่ทีนี้ถามว่าจะมองเห็นไหม
อ่า
ถ้ามองไม่เห็นไม่เข้าใจนี่จะสามารถทำไม่ได้แต่ถ้ามองเห็นแล้วก็เข้าใจได้ก็สามารถทำจิตจากที่พูดเหมือนกับพูดง่ายๆนี่แหละบอกว่าอดีตนี่มันแก้ไขไม่ได้
อ่า มันจบไปแล้วไม่เกี่ยว
อนาคตนี่เราไปสร้างไม่ได้แต่ก็อยู่ณปัจจุบัน
อืม อยู่ปัจจุบันให้ดีที่สุดเนาะ
ก็คือนั่นก็คือหนึ่งผู้มีราตรีหนึ่งเจริญก็คือสามารถที่จะอยู่ในปัจจุบันได้
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นเขาจะสามารถที่จะทำจิตตัวนั้นได้ถ้าคนนั้นไม่เข้าใจแล้วเขาทำจิตไม่ได้เหมือนกัน
ก็คือเราก็จะไปทุกข์กับ
จุดที่สอน ไปทุกข์กับสิ่งที่คิดที่คน
ที่ผ่านมาหรือก็จะยังไม่เกิด
ใช่เอาอย่างนี้พูดง่ายๆเนาะเอาอีกหนึ่งก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่มีจิตที่หึงหวงเนาะ ความคิดนั้นจะอยู่ในสมองเรา
ณเวลานี้
นอนก็จะไม่หลับ <laughs> มันคิดอนาคตกับเอาอดีตมาปนกัน
ใช่ใช่
ก็จะนอนไม่หลับรับรองได้คนนั้นนอนไม่หลับเป็นเดือนเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
หัว
คุณหญิงใหญ่ว่าถูกใจ ค่ะท่านทนายขอบคุณนะคะนี่มันมีอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าท่านทนายนพท่านทนายนพน่ารักมากค่ะดูแลท่านทนายนงตลอดยิ้มตลอดไม่โกรธไม่เคย เออพี่รักจริงไหมพี่นพก็โกรธนงนะแต่ว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยไม่ได้เกลียดนะคะคือบางทีก็อาจจะมีว่ามีการกระทบกันบ้างเพราะว่า
เขาเรียกว่าโมโห
เรามาจากคนละพ่อแม่เนาะแต่ว่าเราไม่เคยที่จะมามีความรู้สึก
อืม
แย่ คือทะเลาะกันแล้วก็จบเนาะ ก็นงก็ถือว่านงโชคดี ถ้าไม่มีสามีแบบพี่นพก็ไม่มีทางที่จะอยู่กันได้ เพราะว่าปากเราอะเราเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่มีความ สุขุมหรือพอเพียงเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนที่ FC ว่าบางทีก็เหมือนกับว่าดูถูกสามีหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ไปกันไม่ได้ใช่ไหมพี่นพเนาะเออแล้วมันมีอีกท่านหนึ่งที่พูดเดี๋ยวนะนง <coughs> พี่นพเป็นคนที่คิดก่อนพูดเสมอนะนับถือขอบคุณนะคะ คุณเจฟ เดี๋ยวนงจะดูอยู่กับปัจจุบันใช่ค่ะ มีสติอยู่กับปัจจุบันใช่ค่ะ ถ้าเราอยู่ปัจจุบันแล้วเนี่ยเราจะไม่ทุกข์
ใช่
นะ แล้วก็
นั่นคือไม่
ถ้าเขาทิ้งเราเราจะ
เขาเรียกว่าไม่มีอุปทานในขันธ์ห้าครับผม
ใช่ใช่ เดี๋ยวนงจะอ่านนะพี่นพนะคุณเจนนี่บอกว่าถ้าเขาทิ้งเราเราจะเจ็บใจมาก แต่ถ้าเราทิ้งเขา เราจะรู้สึกมีความสุขมาก <laughs> แต่ว่านงก็เสียวนะคุณเจนนี่ คือมันมีสมัยโบราณเนี่ยนงมีคนหนึ่งที่ว่า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พอลล่า
คือเราเป็นเด็กอ่ะ เขามาจีบเราแล้วก็ดีหรอก แต่เมื่อไหร่เราอยากทิ้งเขาเนี่ยนงก็กลัวนะ
มาแล้ว FC ต่อช่องหนึ่งและช่องสองด้วยนะคะบ๊าย
นงกลัวนงเจอจุด38อ่ะ มันจะต้องทำให้มัน